ทำนายความฝันเลขนำโชคนะคะ ฝันเห็นเฒ่าหัวงู ฝันเห็นเฒ่าหัวงู แปลว่าอะไร ฝันเห็นเฒ่าหัวงู แปลว่าอะไร ฝันเห็นเฒ่าหัวงู ฝันเห็นเฒ่าหัวงู แปลว่าจะมีพ่อม่ายลูกติด เนี่ยจะเป็นพ่อม่ายลูกติดหรือแม่ม่ายลูกติดมาหลงเสน่ห์ท่าน ณเวลานี้ตอนนี้มีพ่อม่ายลูกติด มีแม่ม่ายลูกติด อาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดหรือพ่อม่ายลูกติดก็ได้ มาหลงเสน่ห์ท่าน ขอเตือนว่าท่านจะต้องระมัดระวัง ท่านควรจะระมัดระวัง คนพาลสันดานหยาบ ท่านต้องระมัดระวัง คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ท่านจะต้องระมัดระวังเนี่ย คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม คนไม่ดีเข้ามาจีบท่านเพราะหวังในมรดกและทรัพย์สินเงินทอง หากท่านไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านจะได้ยาดีมารักษา ทำให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยหาย หน้าที่การงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้า สิ่งที่ควรจะระมัดระวังนั่นก็คือ ท่านจะต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามที่เข้ามาจีบ ท่านจะต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามที่เข้ามาจีบ ไพ่ใบนี้แปลว่าจะมีคนไม่ดีมาจีบ เนี่ยคนไม่ดีมาจีบเพราะมันเป็นเดอะมูน อาจจะเป็นเนี่ยพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยมาติดพันแล้วก็อันนี้คืออันตราย เลขนำโชค 2332 2332 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ